อันนี้นะคะ ใครนะคะที่มีปัญญานะคะ มีสตินะคะเขาเรียกว่าคนมีสติปัญญาเนาะจะเป็นคนที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะทำให้เรานั้นหาทางออกในการใช้ชีวิตได้นะคะ คุณใช่ไหมคะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับเราแล้วแต่นะคะ แต่เรามีสตินะคะ สตินั้นจะทำให้เราเกิดปัญญา พอเราเกิดปัญญาเราจะเห็นทางออกที่ดีนะคะ อย่างเช่นเนี่ยที่ครูนะคะ กับพ่อของลูกเลิกกันเนาะครูต้องบอกก่อนว่าตอนแรกนะคะครูก็มีอาการน้อยใจนะคะ เพราะว่าครูเลือกผู้ชายธรรมดาแล้วเนาะมาเป็นพ่อของลูกครู ซึ่งครูอยากมีชีวิตเหมือนเที่ยงคนธรรมดาเนาะไม่อยากมีชีวิตหรูหราอะไรเลย เพราะครูเบื่อแล้วครูเคยผ่านมาหมดแล้ว แล้วครูก็เลือกแบบนั้นมา แล้ววันหนึ่งพอเขาทำงานหนักผู้ชายที่เขา เรียกว่าไงอะ เมื่อเขาทำงานหนักมากแล้วเขารู้สึกเครียดรู้สึกอะไรแต่เขาก็เลยเย็นชากับเราเนาะทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจนะครูก็เคยคุยกับพ่อครูนะคะ ว่าครูไม่อยากอยู่แบบความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วครูไม่อยากให้เขาอยู่ในชีวิตของครูด้วย แต่คุณพ่อครูบอกว่า ไม่ได้นะลูกนะคะ ไม่ได้นะลูก ลูกกับเขามีปัญหากันยังไงไม่เกี่ยวกัน เพราะเขาคือพ่อของลูกแล้วลูกของเราอะค่ะ ก็รักเขานะคะเราก็รักลูกของเราด้วย การที่ลูกทำอย่างนั้นมันบาปมากที่จะพรากพ่อพรากลูกนะคะ ซึ่งพ่อของครูเตือนสติครูใช่ไหมคะครูก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ไม่ทำนะคะ ก็ไม่ทำนะคะ ก็เลยคุยกันดีๆ แล้วก็แยกย้ายกันดีๆนะคะ แล้วเขาก็ยังอยู่บ้านครู ต้องบอกว่าบ้านที่ครูให้เขาอยู่เนี่ยเป็นบ้านหลัง20 ล้านนะคะ ซึ่งเป็นคนว่าครูว่าทำไมเอาเงินสามีเก่าทั้งที่เขาเลิกรากันแล้วเขาอยู่บ้านครูนะคะนะคะ อยู่บ้านครูนะคะ จ่ายแค่นี้ไม่แพงนะคะ เพราะคนอื่นเขาเช่าครู 4-5 หมื่นให้มากกว่านี้อีกนะคะ ซึ่งครูให้เขาอยู่เพราะว่าหนึ่งมันใกล้โรงพยาบาล ครูอยากให้เขาอะค่ะแบบไม่สบายเข้าโรงพยาบาลวันก่อนที่เขาไม่สบายนะคะ เขาสามารถเดินออกจากโรงพยาบาลเองได้นะคะ ไปโรงพยาบาลเองได้ เพราะบ้านครูอยู่หน้าโรงพยาบาลไม่เกิน3ก้าวนะคะ เอ้ยไม่เกิน10ก้าวเนาะก็จะถึงโรงพยาบาลเลย ซึ่งบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ครูอะเก็บไว้ให้พ่อของลูกครูอยู่เพื่อรักษาตัวถ้าวันชรานะคะ เราจะได้ไม่ต้องลำบากลูกหลานกันเนาะ คนที่ไม่รู้จักครอบครัวครูอาจจะมองว่าเฮ้ยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ครูบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่เราทำกันเป็นสิ่งที่น่ารักนะคะแล้วเป็นสิ่งที่ทุกคนก็น่าจะทำด้วยเพราะทุกคนนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาโกรธกันหรือเกลียดกันนะคะ เราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้นะคะ